ไปตัดที ตรงนั้น
ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันคลิปที่สองนะครับผม ก็เมื่อกี้เอาขึ้นไม่ได้นะครับ
ศาลาเทศอ่ะ
พอดีน้ำมันไฮดรอลิกมันไม่พอนะครับผม ก็ตอนนี้ไปเอาน้ำมันไฮดรอลิกที่วัดมาเติมแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับผม มาต่อกันคลิปที่สองนะครับ นี่ น้องนนท์ขับรถไปเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาครับ ว่างๆจะไปดูวิบากน้องนนท์นะน้องนนท์จะขายให้สองพันนะครับเนี่ยออกสื่อเลยครับ ไม่มีเครื่องนะครับ
ไม่มีเครื่องรถก็ไม่มีรถก็ไม่มี
<laughs> มีแต่ขี้โครงอะ
โค้งก็ไม่มี
รถดีๆหรือออกหมด ไม่งั้นยังขายพี่ห้าพันได้บ้าง
มันเป็นสูตรของทางร้าน
เออไม่งั้นก็ยัง
ไอ้คันนั้นเสียมาเถอะ
ยังกำลังขึ้นโครง
ไม่งั้นยังขายพี่ได้บ้าง ห้าพันสี่พันห้าพัน
โอ้ ไม่คุ้มค่าทำเครื่องเลย
เอ้ยก็ของใช้แล้ว
เออไอ้สี่ห้าพันรถระดับแชมป์ประเทศไทยขี่นะ
เออ
<laughs>
รถระดับแชมป์ขี่สี่ห้าพันนี่ไง
มึงแข่งกับใครแข่งคนเดียวใช่ไหม <laughs> ได้แชมป์อยู่คนเดียวแข่งคนเดียว
แข่งคนเดียว ขี่คันเดียว
<laughs> ไม่ใช่เขาไม่กล้าแข่งด้วยนะ ไปตอนนี้วาสนาเขาปิดแล้ว อ่าไปลองไหม
เทสมา
เทครับ เอาละครับพร้อมแล้วครับ ชื่อก็บอกอีกแล้วว่าอนิจจังทุกขัง
หน้าตา
<laughs> อนัตตา เดี๋ยวปีหน้าพระอาจารย์เขาตีตู้แอร์ให้ แต่แต่ไม่มีแต่ไม่มีแอร์นะ
ซื้อใหม่ป่ะ ซื้อใหม่ป่ะ
เอาตู้แอร์ใส่ให้เฉยแต่ไม่มีแอร์
มีตัวแอร์ใส่พัดลม
เออ นี่ติดชึ่งนะครับเอาละครับลองดูกันครับ รอบนี้ หมุนได้หมุนได้ เนี่ย
สวิงสวิงบูมมั่งนี่สวิงบูมมั่งนี่ก่อน สวิงขึ้นไปได้ไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่สวิงบูมมาสวิงบูมมา บูมมันยังไม่ตรงอ่ะนะ
ปั๊มไม่ค่อยดีเลยว่ะพี่ มันไม่ขึ้นไม่พอเปล่า
อ่าหักลงมาไหมเออหักลงมาเบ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 า
ยังไม่สำเร็จนะครับ
เอาทางนี้เอาทางโน้นขึ้นมา เอาได้มา
ลงก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะขึ้นใหม่ครับ
เรียกมา ยาวเลยนะ
เฮ้ย อยู่บนพื้นราบได้นะครับได้รอบ เร่งเครื่องลองขึ้นอีกรอบนะครับ สีก็อยู่ท้ายรถหกล้อนะครับ ได้แล้วครับ ไฟไหม้ไฟไหม้
ร้อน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 เอาลงมาเนี่ย ไปอะไรไปอะไรวะน่ะ ไปแรกก่อนนะ แล้วลงมานะ
ก็ยังไม่สำเร็จนะครับคลิปนี้ต้องเช็คอีกนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีปัญหานะครับผม ก็ยังเอากลับไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องตรวจเช็คสภาพก่อนนะครับผม ดูอีกรอบนึง ยังส่งไม่ได้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ อี พี สองก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังส่งวัดไม่ได้นะครับ เรามาตรวจสอบตรวจเช็คกันอีกทีนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่อง แสบในภาคสามสารนะครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ